สวัสดีครับสวัสดีครับ แม่บีของเรามาแล้ว แม่บีสองมาแล้วจ้า สิพากันไปไสน้อน้องหลาคนสวย จัดดีค่ะ อืม สิพากันไปทางไหนมื้อเนี่ย
อ่า มื้อนี้สิไปงานของบอสค่ะ งาน
มันเป็นงานอิหยัง
ทำบุญอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ อยู่ขอนแก่น
ทำบุญอะไรสักอย่างก็เห็นบ่าวตันกับบ่าวแซมมามีหลายคณะติไปร่วมงานเป็นคนคนของวงการหมอลำบ่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ เพิ่น เห็นว่าเพิ่นส่งไป อ่า คณะละห้าคน
อ
ขืองเราก็จะมีน้องใหม่ไต่ดาว
มแต่ว่าบ่แม่นว่าบ่แม่นบ่แม่นงานบันเทิงแม่นบ่เป็นงานไปร่วมทำบุญ
บ่บ่ค่ะ แม่น
ไปร่วมงานร่วมพิธีร่วมเป็นสิริมงคลเนาะ
แม่นค่ะ ของเราก็จะมีน้องใหม่ไต่ดาวสี่คนค่ะ
อืม
แล้วก็มีน้องอ๋อมแอ๋มคนหนึ่งเป็นห้า
อืม อืม ผู้ใดแหน่ไปเนี่ย
มีออนมีตันมีพี่แซม
นางออน ตันพี่แซม
มีน้องป๋อมแป๋ม แล้วก็อ๋อมแอ๋มค่ะ
น้องปอมแปมออมแอมอืมห้าคน
มีห้าคนค่ะ
อืมกำลังจะเดินทางบ่เนี่ย
กำลังสิเดินทางค่ะ รอรถ จั่งว่ารอเพิ่น รอเขาเจ้าอั่น
ไปรถคันใดเนี่ย
ว่าไปคันใด ว่าไปรถตู้นี่ล่ะค่ะ
อ๋อ
แต่บ่รู้ว่ารถตู้คันใด ต้องรอเบิ่งเขาเจ้าว่าอีกรอบหนึ่งค่ะ
อ๋อ จ้าจ้าจ้า
พู้นน่ะ นั่น นั่นก็จะ น้องตันก็จะอยู่ฝั่งนู้น พากันมาฮอดแล้ว
อืม มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาไหมแม่บีสองเพิ่นว่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จักย่องเขาจังไดบอกว่าเพิ่นว่าสวยสวยน้องหวานก็สวยขึ้นแท้ว่าซั่น
<laughs> ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะขอบคุณหลาย
อืม อืม
ๆ ค่ะ
อืม
ฝากพ่อแม่พี่น้องรักแพงนำแหน่เด้อค่ะเด้อ
อืมนี่เด้อครับพี่น้อง
อันนี้ก็บ่มีฮอดเสียงเดะค่ะ
น้องออน
พากันทัวร์ ทัวร์มาจริง ๆ กลับมาฮอดมื้อวานนี้ก็
อืม
บ่ทันได้พักอยู่
เอา
กลับมางานมื้อนี้อีก
คือว่าพักผ่อน โอ้
ค่ะเตรียมตัว
วันนี้มีกิจกรรมอิหยังบ่นอกจากงานนี้แล้วสิไปอิหยังอีกต่อบ่
อ่า หนูบ่ทันได้แน่ใจว่าสิได้เข้ามาซ้อมรำบ่ หรือเพิ่นสิให้พักผ่อนก่อน
อืมยังบ่มีคำสั่งแม่นบ่อืมก็รอรอรอฟังก่อนเนาะ
เดี๋ยวรอเบิ่งทางผู้ใหญ่เพิ่นแจ้งแม่นค่ะ รอทางผู้ใหญ่แจ้งก่อน
อ่ะโอเค เตรียมตัวเดินทาง
ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
ครับครับขอบคุณครับ เตรียมตัวเดินทาง แต่ว่ายังบ่ confirm ว่าไปรถคันใด ทีมงานกำลังทยอยมา ครับ อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
มาแล้ว
เพิ่นบอกไปไปรถตู้คันใด
ยังบ่บอกครับพี่มาเดียวเขาจะมาฮอด
อ๋อ เดี๋ยวไปถามเรามันก็ รายละเอียดของงานไปอะไรบ้าง เปลี่ยนแบบๆไปทางไหนแล้วมัน อ๋อพูดจอดอยู่ทางหน้า เอ้าไอ้วัน ผู้จัดการมาเดี่ยวไปทางไหนแล้วมันคือเห็นมาแบบๆแล้วมัน
อันไปงานแล้วเหรอ
อ๋อ
ไปงานจะงานหยังหมุนเพิ่น
ออกไปไป
ฮะ
แล้วออกไปแล้วติ
ไปแล้ว
บ่ อืม
เดี๋ยวไปงานจะไปงานหยังบ่ฮู้
เอาไปใส่ละ อ๋อบ่เห็น ถามสองหนุ่มนี่แหละ อืม เพิ่นนัดซ้อมนัดอิหยังไปนัด ได้ซ้อมได้อิหยังไปมีมีข้อมูลหยังบ่
นัดอยู่ครับ
มื้อนี้มื้อนี้ได้ซ้อมอยู่บ่
น่าจะกลับมาจากอันนั้นพุ่นนะครับ
ก็คือ
มาจากงานพุ่นนะครับ
ซ้อมเลยบ่ ได้บทได้อิหยังไปได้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 มีบทลำบ่
ผม บ่ได้ครับ
อ๋อเป็นเพลงเพลง บ่แซมเด้ มีบทลำบ่
บ่มีครับได้เป็นหมอลำเลยลองหมอลำครับ
อ๋อได้ลองคือได้เตยแม่นบ่
ครับ
อืม อยู่ในฉาก มาเอาเอามา ระหว่างรอครับระหว่างรออืมอืมอืมอ่าอ่าเชิญเชิญเชิญ ระหว่างรอสมาชิก
ไหน กินบ่
อย่างนี้โอ้เอามากินผมจะเอามากินอย่างเขาเจ้านั่น
พี่แซมกินไปค่ะแตนตอนคือสัวเถอะเหรอ โอ้
ห้องน้ำ
นั่นเองเฮ็ดจังได๋ให้แตนตรวจเด้
มันไม่มันมีมันมี ห้องบักไงห้องน้ำอยู่ใต้สิ่ง
ห้องน้ำไหน
ดีนะมาจอดหนากำลังสิไปงานเดียว
โอ้ห้องน้ำอยู่อยู่หน้างานติ
นี่
เฮ้ยอยู่นี่
ครับ
โอ้
บอกว่าข่อยแล้วไปกลมไปซ่อมมันข่อยว่ามันเห็นเห็นเห็นมันบินตัวหนึงที่แรก
อ๋อแม่นบ่แม่นติอยากไปพิสูจน์
แม่นบ่วะ
ไปจับเนี่ย
ได้ผลเลยพี่น้องซ้ำปึ๊บ
เดี๋ยวดีดีไม่ใช่หนาผมปี กลมเบิ่งห้างจำอย่า
เอาแม่
เรื่องนี้นะ เอาน้ำไปทางเด้อเด็กหน่อยมันสิต่อเด็กหน่อย
จังวะ ต้องให้
ครับ
ห้องน้ำห้องกลางนี่บ่อยู่ห้องกลางนี่บ่
ครับมีห้องแนวเนี่ย
อ๋อต้องให้เบ้าตุ้ยจัดการบ่เราเราเป็นสำนักงานเราได้มัน
สำนักงาน
ป๊ามัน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 แต่ธรรมดาเด้มันมามันแต่ขี่ม้าเบิ่งมันบวม
เออมาดูพี่น้องซ้ำปื้อๆเอา
แตงขี้ม้า
ทายาไปล่ะ
บ่ครับบ่เป็นหยังดอกมันจะเศร้า
ไม่มันต้องท่าดิ
ใส่กับกกเล็บพอนี่แหละปี้ไปเลย
แต่ว่าผู้เฒ่าสมัยแต่
เลียเลย
สมัยก่อนผู้เฒ่าว่าเด้จะแม่นบ่แม่นดอกเพิ่นว่าเหี่ยวใส่ขวยมดแดงเอามาทาว่าซั่น อันนี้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 พี่น้องแม่นแม่นบ่แม่นเด้ออันนี้ผมก็อยากรู้คือกันผมได้ยินมา
ไปเหี่ยวไปเหี่ยวหาดมันแหละ
ผมได้ยินมาแต่น้อยเด้คำนี้อันนี้อันนี้เว้าอีหลีเว้าอีหลีเพิ่นบอกผู้เฒ่าเพิ่นบอกนะจักแม่นบ่แม่นดอกอืมแตนตอดว่าซั่นให้เหี่ยวใส่ขวยมดแดงเด้อแล้วเอามาทาว่าซั่น
ไปตาดปึ๊บเป็นเลียนเหี่ยว
เข้าหน้านี่คือสิแบบ
บ่ได้ไปน้ำเพิ่นแล้ว
อื้อหือ อื้อหือเลยเนาะ สวยแต่เนาะ
เสื้อขนาดปากปูดแล้วปะเนี่ยกันเขาด่า
อืม
แต่ขนาดมือยังบวมปะนี่แสดงว่ามันมันผิดมัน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 เป็นแตนชีวาแตนล่ำแตนแม่ครับแม่บอกไง
โอ้ แม่ แม่ใหญ่เติบแม่นบ่เออแตนลำแตนลำ คันแตนขี้ม้าก็สิพอคันๆแสบๆคันๆนี่นะอืม
ยอด พ่อขั้นครับ แตนล่ำไปแทนเลยนี่แต่ว่าห้างชมเปีย
อืม
ห้างชมผีเลยดิ
แตนแตนลำนี่อยู่ใกล้ศรีปทุมบ่
นั่นบ่บ่คนละ
อ๋อคนละติ
คนละล่ามเลย
คนละลำติ
อะไรล่ามล่ามล่ามความไข่มันไข่
อันนั้น อ๋ออันนี้ลำของใครติ
มันไข่ล่าม
อืมโอ้ยมุกเลิกเกินไปบ่วะ อ่ะเดี๋ยวไอ้กันใช้แล้วก็ว่าเด้มันเลิกโพดมันเลิกโพดแล้ว
เอามาถึงเขามาถึงกันนะ
เขามาถึงเขายากเขายากว่าซั่น อืม เหลือสองมันวะเหลือไปเลยเหลือออมแอมกับปอมแปม
ตอนนี้พี่พี่พี่ปอมแปมไปถ่ายอยู่
อ๋อไป
ขอนแก่นพอมันพักอยู่ขอนแก่นเมื่อคืนครับแม่นครับ
สแตนบายญี่ปุ่นอยู่แล้วมันวะอืมออมแอมล่ะ
ครับ อยู่น้ำกันครับ
อ๋ออยู่นำกันอ๋อยังบ่ทันได้กลับบ้านเนาะอืมอืมอืมเพราะฉะนั้นก็คือเดินทางเหลือสามคนนี่แม่นบ่
ครับ
แม่นรถแล้วบ่นั่นเห็นแบบๆแต่มาเดียว
ผู้ใด
คุณนี่นี่อยู่นี่เด้อ
ใส่
นั่นดิ คุณดิ
เอ้าโอ้ยติดเหลืองซะเนาะเขาจะหันกล้องไป <laughs> ติดบ่วะผู้ชายแหม ถ้าเขา
ติดอยู่บ่ผู้ชาย
บ่แน่เด้
เอ้าเขาเจ้าถอดเสื้อ
รอเรียบร้อย
โอ้ย
ฟิตเนส
เล็กๆน้อยๆนี่ก็
YouTube ดิ
แม่มัน เอ ไอ เด้จอบจับมัน
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดคลิปอันนี้บ่ได้แล้วติซั้น
หันบอกบ่ถูก
ซุมนั้นอยู่ในฟิตเนสมันบ่ได้แล้ว
ในฟิตเนส
ซุมเป็นเทรนเนอร์บ่ได้แล้ว
ทำคอนเทนต์ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ไหม
ต้องใช้เสียได้ใช้เสียหน่อยนึง
ไม่มัน บางเทื่อมันเป็นบ่รู้อะมันเสี่ยงไหมเราก็ระวังไว้ดีกว่า
ไปนอนใช้มือขึ้น
นอนแถวนี้ล่ะ
เดี๋ยวถามผู้จัดการไปถามผู้จัดการจักหน่อยกันเพิ่นสิไปไสมาไสจั่งใด
หัวหน้า อันนี้ไปนอนใช้มือขึ้น
ใช่ไป ใช่ไปเสีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผู้จัดการมาเดี่ยวครับผมสิพากันไปทางไหนสิพาเด็กน้อยไปทางไหนมื้อนี้
พาเขาไปงาน
เป็น มาทำบุญทานบุญอิหยัง
ภาคี ภาคีหมอลำ
ฮะ
เอองานภาคีหมอลำ
อ๋องานภาคีหมอลำ เป็นอ๋อเออเคยได้ยินอยู่งานภาคีหมอลำคือว่ามีตัวแทนของคณะหมอลำไปร่วมกัน
แม่นแม่นแม่นครับหมอลำ
คล้ายๆกับมีตติ้งมันวะ
แม่นไปหลายคณะ
อืม
หาเสียใส่คน
อืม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 บอสไปนำบ่เออ ให้เจ้าพาเขาไป
ไปบอส
ยังก็
ฮะ
เราไปนำบ่บอสไปนำบ่ครับ
บัวผมพาเขาไป
อ๋อเอาโอเคครับรับทราบแล้วรู้แล้วรู้แล้วว่าเป็นงานอะไรงานภาคีหมอลำครับเป็นงานประชุม
ขี่หมอลำ
ครับ
คือบ่สน
โอ้ยใส่อะไรกันรอคือเก่าละ อืม
ช่องไหนอาจารย์นี่
ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดนี่แหละครับ
เออ สื่อแต่อย่างนะ
<laughs> นั่งวะโอ้อยู่อยู่รถแห่ลำเพิ่นเต้ยสะเดิดก็ต้องเต้ยสะเดิดเด้ นี่ครับรอบไปพี่น้องผู้จัดการมะเดี่ยวของเราครับผม
คือดีเนาะ คือบ่
คือคือคือเว้ยสุดยอดแล้ว
ได้ยื่นบ่
ได้เนาะเนาะเอาโอเคเอาเดินทางปลอดภัยครับผมเอาคลิปนี้
ขอบคุณครับ
ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ